ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปดูเรื่องราวดีๆของคนที่ชอบขี่บิ๊กไบค์กันนะครับ ทีมนี้ไม่ธรรมดา เป็นการรวมตัวของบิ๊กไบค์จาก สาม ประเทศ ทั้งไทยมาเลเซียและก็สิงคโปร์ครับ ในนามของสมาคมมาเลเซียไทยไรเดอร์คลับหรือว่าMALTHA ที่นำโดยนายสุนทรน้อยบุญมานายกสมาคมมาเลเซียไทยไรเดอร์คลับหรือว่าพี่ใหญ่ของเรานะครับMALTHA นี่เขาไม่ได้ขี่รถบิ๊กไบค์กันเล่นๆ หรือว่าขี่สนุกสนุกขี่กันเท่ๆนะครับ แต่ทุกครั้งนี่ที่MALTHA มีการรวมตัวกันต้องมีกิจกรรมดีๆช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส และก็ช่วยเหลือสังคมพร้อมๆกันไปด้วยนะครับ เรียกว่าได้เที่ยวด้วยได้ทำบุญด้วย จึงถูกเรียกขานกันว่าบิ๊กไบค์ใจบุญครับ ไปฟังเสียงไปดูคาราวานMALTHAกันหน่อยครับ รอบนี้ส่งท้ายปีนะครับ รวมตัวกันที่ในเมืองหาดใหญ่กว่า สามสิบ คัน ขับรถไปเที่ยวแล้วก็ไปบริจาคของให้กับศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่อยู่ในศูนย์แห่งนี้นะครับ เด็กๆดีใจกันมากเลยครับ และก็ได้ดูบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆ เยอะๆแบบนี้ที่ขับมาเยี่ยมมาช่วยเหลือพวกเขา เห็นรอยยิ้มของเด็กๆเหล่านี้แล้วนี่ทีมMALTHAทุกคนดีใจกันมากเลยครับ อยากมาอีก เดี๋ยวรอหน่อยนะครับ น้องๆหนูๆครับ รอบหน้าพี่ๆจะมาเยี่ยมใหม่และก็ยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ ไปดูบรรยากาศกิจกรรมที่นี่กันนิดนึงครับ
โอเคโอเคได้เลย ขอบคุณครับก่อนแล้วขอบคุณครับอ่าเดินเลยลูกเดินออกไป อ่ารับขอบคุณครับเอาไปวางที่ครูเบียร์เลยลูกอ่า อ่ารับเลยลูกอ่า ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน เอาไปวางที่ครูเบียร์เลยลูกไป
เกาะน้ำรอบครับสำนักสงฆ์เกาะน้ำรอบบางเหลียง
ตรงไหนอ่ะ บางเหลียง
เสร็จแล้วก็เดินทางไปร่วมทำบุญทอดกฐินที่สำนักสงฆ์เกาะน้ำรอบเทพวนารามที่ตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลานะครับเพื่อหารายได้จัดซื้อที่ดินสร้างวัดร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่และก็ร่วมสร้างสีสันให้กับงานบุญกฐินซึ่งมีทั้งคนไทยและก็มาเลเซียและสิงคโปร์มาร่วมกันทำบุญด้วยนะครับมาทำบุญแล้วนี่ไม่เสียเที่ยวครับให้พระเจิมให้พระพรมน้ำมนต์ทั้งคนทั้งรถกันหน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคลสบายใจทั้งไปทั้งกลับดูครับดูทุกคนยกมือไหว้มุ่งมั่นตั้งใจกันมากเลยครับ นี่เป็นกิจกรรมดีๆของสมาคมไทยไรเดอร์คลับหรือว่า MALTHA นะครับที่ทุกปีจะรวมตัวกันจัดกิจกรรมท่องเที่ยวไปทุกภาคทั่วประเทศแล้วก็ช่วยเหลือสังคมควบคู่กันไปด้วยนะครับเดี๋ยวปีหน้ามาดูกันใหม่ครับว่า MALTHA จะไปเที่ยวที่ไหนไปทำบุญกันยังไงไปที่ไหนต่อเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ปีหน้าส่วนปีนี้สวัสดีปีใหม่ Welcome to Thailand ครับ ทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศของการทำบุญทอดกฐินและการรำขบวนกลองยาวครับ